สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
คุณหาแม่ค้ามาแล้วแม่
ปอนเขาเมาเบียร์นี่นั่น
ดำอันนี้ นี่เห็ดทานเลือดนี่แซ่บโอเห็ดทานใหญ่นี่ดอกนุ่มๆนี่ อันนี้เอาออกก็มันเทา
มันล่างได้บ่เนาะบัดนี้เอาไปแล้ว
เอาไปเซเกลืออย่าเพิ่งล่างนะแม่สอน เซเกลือดีๆก่อน
ผสมกันค่อยๆผสม
เซดีๆ
นี่กินกับไม้นี่นี่นี่เขาเรียกยังละ
เห็ดทานไงมันบ่แง่ดิ
มันบ่อันเผ็ด
บออันนี้นุ่ม แซ่บ
ก็เขา
กอขาว
อันนี้มันยังล่ะนะอันนี้ยังเนี่ย
กอเข่า เห็ดหาดกระแซบอยู่
อยากไปบ่เคยกิน
เฮ็ดทานก็แซ่บหนึ่งกินนะ
หาดกระแซบอันนี้ดอกขาวมาไว้ที่กัน
น้ำนะ
นี่ แซ่บ ถ้าดอกงามๆให้เนี่ยแหกมัน แหกมันดอกงามๆ
แม่บ่เอาไปแกงดอกแม่บ่มักแกงแม่มัก
แซ่บ
จูแก้วจูแก้วไปเอ้ย
หลายหลายเตียวมึงดูปุ่นน่ะ
ที่นี่ว่าย้ายใกล้ไปเก็บมันนี่บ่
ใกล้ๆกับไป เอาไปซีมได้นี่
เอาทุกวัน
แซ่บอันหนึ่ง
นี่ยังล่ะหั่นน่ะ
เฮ็ดหาด
เอาเฮ็ดอ่ะ
ใส่เบื่อบ่ล่ะ
บอ
โอ้ทั้งพวกนี้ดอกน้อย
ใส่เบื่อได้
ทั้งดอกน้อยว่า
ปุ่น
ขาหักหมดละ
แค่มาลุง
นี่เอาเพิ่นสิเพิ่งเกิดกับตานี่ให้น้ำ นี่ดอกน้อยๆนี่
กันแน่
ได้หลายกระดอนี่ เลือกเอาแต่ดอกน้อยๆเจ้าแรกซื้อๆเด้อเนี่ยเด้อ
โอ้ยบอกเป็นแม่ ปาก
เอาไว้จะแกง เอาไว้จะแกงนั่นเฮ็ดเพิงเทา
เจ้าเท่าๆให้แม่นะ
บ่อันนี้นะ
บ่ของแม่
ขาดแต่ดอกนุ่มเลยดิเนี่ยมึงดูเนี่ย
น่ะอย่าเอาเท่าให้แม่นะ
เอาเรียบไป สนใจแล้วนะ
เฮงเฮงเฮง อ้าวเสียง
โยกไปทำไมเยอะ ปล่อยหลานไปเห็นมันน้ำมันร้อนโอ้ยเมาเบียร์นี่
เมาเบียร์สั้น ไอ้ใส่ เอารถกินได้นะนั่น
ก็ขาว
เลย
นี่คือทางถนนนี่ครับหน้าบ้านเนาะ
พี่น้องจุดขายดีพุ่นน่ะขายภาพรวมไปพี่น้องมันให้ครั้งนี้ก็ได้บัก
ไป
ได้ขายละบา
<laughs>
เจ้าขายไหนก็มูเจ้าขายจุดท้ายจะได้หลายเด้ ของผู้ใดไม่ได้หลายได้อยุถึงอ่ะนะหรือมันซื้อล่ะ
ผมกินไว้แพ็คแล้ว
บ้า บาปเขาก็ต้องไปหาเห็ดเนี่ยเขาหา10 บาทได้หลายบ่ ขายไผขายมันเด้อพี่น้องเด้อลูกค้ามาของผู้ใดก็ซื้อของผู้นั้น
ซีแม่ค้าตัวเนี่ย
ตีแม่ค้าฉันค่อยๆซื้อของแม่ค้าหู้ดอก
4 ล้าน 4 ล้าน ย่านมาเบิดตี
ไม่ค่า หูได้หลายเด้อ เพราะว่า
ของเกณฑ์รวยได้กี่ถุงแล้ว
ตามสโลแกนแล้ว
โอ้
แล้วเขาจะซ่อมไหม
ของเกณฑ์รวยได้หลายแล้วตัวเนี่ย
ตาโลน่ะเนาะนี่เฮ็ดตาโลอ่ะ
ซาโล
เออเอาไว้เนี่ย
ของเกณฑ์รวยได้กี่ถุงแล้ว
ยังไม่หมดง่ายๆบอกเขาไปเลย
มันบอกป้าสิ ระวังรถนะครับระวังรถ เฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้ครับ
แอน
ลูกค้ามาก็อย่าใส่ถุง
กองเป็นกองไป เห็ดก็ไก่พวกละดอกสองดอกไปนี่50
เอา
บาทพี่น้องเด้อมาซื้อเอาเด้อ
ลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามาแล
เลือก้เอาเลยครับเลือกเอาเลย
ว
อันนั้นเฮ็ดนี่ยังอันนั้นกวางนั่นน่ะ
เห็ดรวมคือกันหมดหนูมากันได้เอานั่นเด้อ
เฮ็ดรวมมือกัน เออหาเบิ่งก่อนมักอันใดเอานั่น
ทางนี้จะมีเห็ดก้อหลาย
เฮ็ดหยังถามแล้วดู
ตัดหน้าลูกค้ากันนะ
เฮ็ดนาเลบ่แล้วว่าน่ะ
เฮ็ดดินนั่นน่ะแหละ เฮ็ดดินนั่นน่ะแหละมันเป็นเฮ็ดรวมคือ
เห็ดนาแลแล้วปฏิว่าภาพรวมนี่ละ
เออ อันนั้นเป็นเห็ดทานอันเห็ดทานเนี่ยดำๆตรงนั้น
เอาเฮ็ดดีไปเอา ข้าวมาซื้อ50 บาท
50 บาท
เอาเงินก่อน
จ้า อ๋อ โอเค
เก่งไว้ไม่ได้หลาย
มึงจะรู้สึก
อ๋อได้หลายนี่แล้ว
เราได้ดอกง่ายป่ะ
เออไงอ่ะ
คนมันบอกไปมันก็หัวเดี๋ยวจะได้นึง
เดี๋ยวแพ็คใส่ถุงไปส่งกัน
ใส่ถุงให้เพื่อนก่อน
เอออันนี้แม่นบ่แม่นที่ดอกเนาะ
พี่ไปเนี่ย
นะครับ ลูกค้ามาแล้ว
ตาล
กองเท่าไหร่แล้วเขา
ลูกค้ากำลังลุม
เอาคนซื้อก็ซื้อไป
เออ
ยังว่าล่ะ เห็ดกอ
ให้เราเลือกให้ไหม
เห็ดกอแดง
อันนี้เฮ็ดอย่างกันเฮ็ดกอกันเลย
อยากได้นุ่มน้ำ
อันนี้เห็ดอัน
ไว้ใส่ซองถุงก็ได้
นั่น
มันจะเป็น
สองถุงเลย
เห็ดค่า
เทโหลด
เห็ดค่าแต่ว่ามันแซ่บเลยแต่ว่าเขา
เอาเตรียมถุง
เติม
อย่างนี้เฮ็ดบวบเฮ็ดปนนะ
เห็นว่า
ไปเก็บไปที่ใส่เนี่ย
เออยูทูบเวลาเนี่ย
บ่
อย่าไปยุโคก
เห็ดทานไงมันสิหนาแตกๆแต่ว่ามันนุ่มเวลาเขาหนึ่งนะ
อ้าว
เอาถามนาทีแล้วก็ออกมาทั้งเมีย
ยังมันจะล่าง
เจ้าขยันล่างเจ้าก็เอารวด
อันแต่ว่ามันบ่มันแซ่บกว่าเห็ดทานบ้านเฮา
ว่า
เห็ดทานบ้านเฮามันแข็ง
อันนี้ไม่ยังครับนี่มึงสิ
แม่นคือกันจ้า
เห็ดกอครับ
ผสมแม่นผสม
อันนี้เอามาขายหรือเอามากิน
ผสมแบบว่าเขาผสมกันจ้า
เกลือแล้วประมาณเห็ดแดง
ถุงละ50 50มาครับนี่
แมนครับเลือกเอาเลยครับ
แม่เลือกเอากี่ถุง
ให้
อันนี้ไว้เดี๋ยวนวลห่อไปให้
เอาดิห่อ เอามี150อยู่แต่ยังจะกอง
สามกอง
ได้สามกอง
สามกองพอดีเลยบ่เอาคนขึ้นถือเงินพอดีเนี่ย
เทเลยก็ได้
อันนี้คืองามเพชรเนี่ย
จ้า
จักบาทเนี่ย
เห็ดค่าข้อกันละจ้ะ
แม่เห็ดขาไปทำอะไรกิน
เห็ดอามเห็ดอามมันหืนก็จะเอาไปนึ่ง
มันเงินบ่
มันอยากขึ้นแน่แต่ว่าเวลาเพิ่นนั้นมันต้ม
ผู้คนมักเห็ด ผู้มักเห็ดเพิ่นก็เสียนะ
เอา 150 บาท
จ้า เอากล่องมันก็งาม จะเห็ดเสีย
แถมมาดิ
แถมนี่
แถมอยู่
อันนี้เราจะเก็บ
เห็ดทานเลือด
พวกเขามาถึงมือตัวเดียว
มันปาดมันแล้วมันเป็นสีดำแล้วเด็ดนะ
เฮ็ดทานบ่เนี่ย
จ้าผสมดอกน้อย
ดอกน้อยๆ
โอ้ยอย่าเพิ่งเอาสีแดงหลาย
เท่าๆผสม
เอาให้ก็ว่าเอา
เอาผสม เอามาผสมนี่
ดีๆได้แล้วตาม
เอาอีกว่าดิ
มันหลายเดี๋ยวสิซื้อมันเห็ดอันนี้ให้
เอามาดอกน้อยๆมานี่
เห็ดแดงเอาไว้ประดับเพิ่น
ปั๊บเดี๋ยวตังค์มาอีก50 บาทหมดแล้วดิ
นี่เห็ดดินนี่แซ่บ
จ้า
เฮ็ดดินเฮ็ดนาเรียนครับ
เห็ดนาแล
อันนี้เอาให้50 บาทเอาซื้อแล้วเดี๋ยวก็เห็นเราอีกก่อน
เห็ดหาดอันนี้กับบ่เผ็ดเด้อนี่
บ่
อาจารย์ไปแล้ว
โอ้ยคนหน่วยแดงๆน้ำแน่
บ่พอแล้วแดงๆนะ
โอ้ยไม่เฮ็ดยังเนี่ยจะโกงบ่
ไม่บอก เอาใจไผ่ละเกลือ
ได้รถอันถามมาเดี๋ยวนี้
เอาลองเอา
แล้ว
อันนั้นเนี่ยแดงๆนะ
อันมันพากันจ้า เอาไปค่ายเพิ่นน้ำสั้น สองอันเนาะจ้า สองอัน เป็นได้ จริง ดอกงามเหมือนอยู่ดิแต่ว่ามันอันเห็ดก็สิเลยมาบ้านเนาะ
ไปเก็บมา
สังคมพุ่นน่ะจ้า
ดอกนึงเฮียนี่นั่น
เด็ดดอกนึงเฮีย
จ้าเดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วก็ตื้มไปเพิ่น
นี่ดอกแซ่บ
เฮ็ดนานเออฮะละเอากี่
นี่จะเห็ดแซ่บที่นี่ จ้า อันนี้แซ่บสุดเลยดิขอบคุณค่ะ400ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พอดีอยู่นี่เนี่ยเนาะเพราะว่ามัน <laughs> ขอบคุณค่ะ ซื้อใหม่ดอกเอามาตีเจ้าตี
แกงซื้อบักบวบซื้อบักบวบไปแกง
แช่เกลือไว้แล้วกันเนี่ยเห็นปะ พอเดเล่แล้วก็ไปล่าง
เออ
แซ่บๆก็
เห็ดก้อน
เดเซ่จนอ่อนพุ่น
เฮ้ยใส่เกลือครับ
โอ้ยเถ่าเด้ ดำเด้มันต้องเป็นสีนี่ไปล่างมันว่าได้หยาดิเนี่ยเห็ดท่านนะเอา จ้าขอบคุณค่ะ นี่เด้อหัวตะเลียวสามกองนี่
ทั้งเบิด16ตา คนจะคน
16กระตาผู้ละสองกระตา แต่ว่าไม่ได้ค่าน้ำมันดอกแต่ละคน ค่ารถเพง โอ้มันก็ยากที่แบบนี้
กำลังว่าสิกินสวดมนต์หน่อยได้ไหม
เอ้
มาบอก เอาอันนี้
จ้าเนี่ยสองอันเนาะ
เอาอันเดียวนี้
50 บาทต่อ
ไปซื้อไฟที่นั่นนะ
จ้า
ซื้อ แม่นละ
หาโลดหาโลด
ตืมย้ายนะ
จ้าตืมสุดๆเลยเนี่ยอันนี้แห้งหลายๆ
เอาละ
นั่นน่ะได้ยังนี่นั่นน่ะ
ไปเลาะแล้วเลยยาย ไปเลาะแล้วเดี๋ยวต้องไป
ว่าสิซื้อซอยซื้อคนสั่น
ไปแล้ว
อันนี้มันจะได้กินเห็ดแดงหลายเอารถบ้านเนี่ยนาเลเห็ดก้อเห็ดหยังพูดอ่ะ
ก็สิว่าสิซื้อซอยซื้อคน
เห็ดข้าก็มีเด้อบอกยายหุงนั่นซื้อให้นะ
เข้าไปละ เอากองนี้รถเนี่ยแม่นี่ได้เห็ดนาแลพุ่นอ่ะงาม
ข้า เห็ดนาเรียไร
กับเห็ดก้อ
เติม
เดี๋ยวไปแม่
แก้วสมๆเตรียม
เห็ดนาแหลมได้หลายก็มูได้กับเห็ดก้อผู้อื่นเขาก็ได้เห็ดก้อขอบคุณค่ะ
เห็ดตำหุ้งเอาเบีย เบียตำหุ้งกัน
งามๆเป็นเบิ่นน่ะตัวหูอยู่น่ะ
ใกล้สิมืดแล้วพี่น้อง
มัน
กองละ50 50เลย
ดอกกันแดงๆเอากองใดก็ได้ดอก
นุ่มๆ เก็บหมาแล้วจังสิแบบไปล่างบนน้องก็แซ่บ
ไปย้ายสิ
ให้แม่กอกนะหุ่นไปส่งเห็ดจ้า
ยายตีให้นะ
ตีให้แน่กัน
<laughs> ตีออกดิ
ตีก็ตีสินะ
ตี ตีให้แน่ตีให้แน่ที่หักของเพิ่น
ผมมาส้มสิได้พออยู่ว่าโอ้ยบ่ซื้อเขาก็ไปส่ง
เออ จ้
จ้า
ว่าซั่น
า
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
โอ้ยเสียงหวานบัดอ่ะ
จ้า
อ่าน
กลับมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ เจ้หมวยกับเจ้รวยเราก็ไปเลาะบ้านเจ้าของสาวเสริมใกล้จะหมดแล้ว
ยายตีถุงหา
จ้า
จ้า
ขายดีให้เพิ่นเห็นทุกดอกไปโลดค่ะ
จ้า
พุ่นน่ะดอกที่ว่าเขาบ่ได้ขายเขาก็คัดไว้พุ่นดิ อืม
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปี
ใกล้สิหมดแล้วมันสิเติมให้ประสาทกัน
เรื่องอะไร
งาม
ทานเลย มาเลย
เห็ดค่าเดี๋ยวเรากินบ่เห็ดค่าเติมให้
ค่ะ ไอ้ข้าก็เสียบที่ดอกตาคันมันนั่นมันบ่มันเป็นได้ดอก
อ่า
หนึ่งเอาหนึ่งเอา เออเขาล้างแล้วดีๆแล้วเดี๋ยวได้ไปก็ล้างแล้ว
ล่างหนึ่ง
ล้าง เออน่ะบอกอาพันซื้อว่างั้นอาพันมาซื้อ
ก็ไปเรียนมันคือเห็ด
ครับ
เห็ด ขอบคุณค่ะ
แกงไม่นั่งแกงแซ่บแซ่บ ลูกค้ามาเรื่อยๆครับ
แม่มาลอยหนึ่งนะแม่มีปะ
เอาไปขายใจเนาะว่าคือว่าอยู่
หัวตาหอดว่างไหนเนี่ยจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่ละโงกเลยไปหา
เลาะไป
ของเพิ่นต้อง ให้ คัดไว้ งามงามนี่นะแม่ดอกนะ มันมาลนปุ๊บแบบนึง
เออ
มูลซ้ำตี ปุ่นอ่ะ
ฮะในจากนาทีแล้วล่ะเธอมาส่อมคัดไปน้ำขายไปน้ำค่ะลูกค้ากลับมาตลอดอยู่นี่แหละเนาะแม่เนาะ
ได้เลยครับ
จ้า
เฮ็ดต้องหลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขายกันถ้าไม่ขายมื้อก็สิได้เกือบเท่าไหร่ก็ พันป่ายอยู่นี่เนาะเธอเนาะ ของแม่กันของพ่อของแม่เด้เด้ของฉันก็ได้1,000ล่ะ
ยังเหลืออยู่
1,050ล่ะ เหลืออีกก็สิเกือบพัน
จ้า
จ้า พันปลา
ล้างแล้วบ่เนาะ
พอได้ค่าน้ำมันเนาะ พอได้ม่วนพี่น้อง
ล้างแล้วบ่ เห็ดนะ ล้างแล้วบ่ โอ้ เออ
หนึ่งแล้วสบาย
โอ้ เออ
มาว่าสิว่าอันติวมาล้างซุ้มกันอยู่
อาจจะว่ามาล้างซุ้มกัน
มาล้างงุ้มซุ้มกัน
มันหัวบ่หือ
แม่นตัว น้ำบ่มีอีกแล้วนะ
แต่มาด่าข่อยเปียกก็แบบเด้อค่ะ สาวเสริมขายเห็ดจักบึดก็มันก็ค่อยสิพาพี่น้องเมือบ้านพุ้นน่ะ เพราะว่าได้คัดเห็ดอยู่นี่แล้วก็สิล้างอยู่นี่ ล้างแล้วพุ้นล่ะก็ค่อยสิเมือเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ มื้ออื่นคันเฮามีพลังเฮาก็ไปอีก ม่วนดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ